สวัสดีครับ ผมธีรวัฒน์นะครับผู้จัดการธนาคารกรุงไทยสาขาโรบินสันแม่สอดนะครับในนามของธนาคารกรุงไทยนะครับวันนี้เรามาตั้งจุดนะครับบริการร่วมกับที่ทำการปกครองนะครับของอำเภอพบพระร่วมกับไตรภาคีของเราคือธนาคารออมสินนะครับธนาคารธกสนะครับเพื่อเป็นจุดบริการสำหรับการลงทะเบียนนะครับให้กับ ผู้ที่ใช้สิทธิ์หรือว่าร่วมสิทธิ์ในโครงการเราชนะนะครับในพื้นที่ของอำเภอพบพระนะครับสำหรับคนที่ไม่มีสมาร์ทโฟนนะครับขอเชิญชวนนะครับให้กับทุกท่านนะครับในพื้นที่ พบพระก็ดีนะครับแม่สอดก็ดีหรือว่าจะเป็นอุ้มผางก็ดีนะครับให้มาลงทะเบียนที่จุดที่เราได้แจ้งไว้นะครับนอกเหนือจากนั้นนะครับถ้าท่านยังไม่ได้มาร่วมนะครับสามารถไปร่วมลงทะเบียนได้ที่ธนาคารกรุงไทยได้ทุกสาขานะครับรวมถึงธนาคารออมสินและธกสนะครับเราพร้อมแล้วก็ยินดีที่จะให้บริการสำหรับทุกท่านครับขอบคุณมากครับ
ครับวันนี้ในส่วนของอำเภอพบพระนะครับผมขออนุญาตกลับเรียนอย่างนี้ว่า เราเองได้มีการดำเนินการตามแนวทางของโครงการเราชนะนะครับซึ่งก็เป็นการ เชิญชวนพี่น้องกลุ่มที่ไม่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับแล้วก็ ไม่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 ได้ไม่ได้ลงทะเบียนนะครับก็ให้มารับบริการ ถึงที่ว่าการอำเภอนะครับให้มารวมกันที่นี่เพื่อที่จะได้นำพาให้พี่เราพี่น้องเราที่อยู่ตรงนี้นะครับ รับบริการโดยมีท่านผู้การกรุงไทยท่านผู้การออมสินและก็ท่านผู้การธกสนะครับได้มาอำนวยความสะดวกในการรับลงทะเบียนของกลุ่มพี่น้องเราซึ่งในส่วนของอำเภอพบพระเองผมเรียนอย่างนี้ว่าเรามีพี่น้องที่ยังไม่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับก็จำนวน หนึ่งพันหกร้อยแปด หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบ ท่านนะครับซึ่งวันนี้ก็ได้มีการแบ่งกลุ่มโดยทางทั้งสามแบงก์ของเราไม่ว่าจะเป็นกรุงไทยออมสินแล้วก็ธกส ก็จะมารับบริการช่วยกันในในวันวันนี้หนึ่งวันนะครับแล้วก็วันที่หนึ่ง มีนาคมอีกวันหนึ่งนะครับซึ่งวันนี้เองก็มีของเราจำนวนสามตำบลนะครับที่มารับบริการก่อนนะครับในครึ่งแรกก็จะเป็นรวมไทยพัฒนาคีรีราชแล้วก็ตำบลช่องแคบนะครับที่จะมารับบริการในส่วนของพี่น้องที่เป็นผู้ป่วยติดเตียงผู้สูงอายุนะครับก็จะมีกลุ่มของ พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ จังหวัดตากนะครับมาให้บริการรับลงทะเบียนให้กับพี่น้องเราในกลุ่มนี้ด้วยอีกส่วนหนึ่งนะครับผมกลับเรียนอย่างนี้ว่าโครงการนี้เป็นโครงการที่ทางรัฐบาลเองเห็นความสำคัญแล้วก็อยากจะช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในช่วงโควิดนี้นะครับก็เป็นการ ช่วยเหลือในสองเดือนเดือนละ สามพันห้าร้อย นะครับ ก็น่าจะเป็นเรื่องของการเยียวยาแล้วก็ผ่อน หนักเป็นเบาแล้วก็ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในพื้นที่ให้มีการดำรงชีวิตที่ดีขึ้นนะครับ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าพวกเราเองนะครับ จะมาช่วยกันแล้วก็มาลงทะเบียนนะครับ แล้วก็รับบริการดีๆจากทางราชการ อย่างนี้ครับ ขอบคุณครับ
อายุเท่าไหร่ครับ
อายุเจ็ดสิบแปด เจ็ดสิบเก้า
เจ็ดสิบเก้านะ
เจ็ดสิบเก้าอายุเจ็ดสิบเก้า
บ้านอยู่ที่ไหนฮะ
บ้านสา
บ้านสาง เราทราบยังไงฮะถึงถึงมาทำบัตรสวัสดิการนะครับ ใครบอกครับ
แล้วก็ที่ประกาศ
อ๋อ มากันกี่คนครับเนี่ย
มาจากสามของ
อ๋อ วันนี้มาทำไมครับเนี่ย
อ๋อพอดีแม่ได้รับสิทธิ์เราชนะอยู่แต่ว่า ยืนยันตัวตนไม่ได้ ครับก็เลยว่าจะลองมาให้เช็คดูที่ว่าเพราะอะไร
คุณแม่ อ่า พิการเหรอฮะ
ครับ
อ่า วันนี้ก็พามา
ครับ